สิบ วิธีครับ เลี้ยงดูลูกในยุคดิจิทัลนี่โดยอ้างอิงจากผลการวิจัยเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เวลาหน้าจอเป็นเรื่องของคุณภาพมากกว่าปริมาณ ไม่ได้เน้นดูนานๆ ดูยิ่งดูเยอะยิ่งเก่งไม่ใช่นะครับ คุณภาพความหมายคือคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่น้องๆใช้เวลาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ผลการวิจัยบอกมาอย่างชัดเจนครับว่าเวลาที่เด็กใช้ไปกับหน้าจอไม่สำคัญกับเท่ากับว่าพวกเขาทำอะไรตอนที่เขาใช้จอนะอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดลึกๆเข้าไปอ่านในงานวิจัยได้นะครับ ข้อที่สองสอนเด็กอย่างจริงจังครับ เรื่องการเคารพความเป็นส่วนตัวนะครับ เมื่อเขามีโทรศัพท์แล้วพวกนี้อย่าลืมสอนด้วยนะครับ การทำอะไรลงไปในนั้นน่ะ อ่า ความหมายนะครับ ก็คือรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปด้วยนะครับ ใน ในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่างั้นเถอะนะครับ